เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
ถึงแล้วขอรับ
ศพอยู่ในนี้หรือ
ขอรับ
ไป
ระวังนะขอรับท่านเจ้าเมือง
ระวังอันใด
ศพขอรับ
คนข้ายังไม่กลัวแล้วทำไมข้าต้องกลัวศพด้วยเล่า
ไอ้โหมโง่อีกแล้ว ท่านเจ้าเมืองอยู่กับผีตลอดเวลาจึงไม่กลัวศพ แต่เวลาเนี่ย ไอ้โหมกลัวเสียแล้วขอรับ
เอา หากกลัวก็ไม่ต้องไป เราไปเถอะกำนัน
เชิญขอรับ
เจ้านายยังไม่กลัว แล้ว ยายข้าจะต้องกลัวด้วยเล่า
ก็เป็นศพธรรมดาธรรมดา และมันต้องการให้ข้ามาดูอันใด
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ก่อนที่กระผมจะนำศพมาไว้ที่นี่ ไปมองเห็นลายเส้นแล้วก็ตัวหนังสืออะไรมากมายไปหมด จักไม่รู้ว่าเป็นภาษาอันใด ก็น่าจะเป็นภาษาพม่านะขอรับ
งั้นหรือ แต่มันก็พูดภาษาสยามกับท่านไม่ใช่หรือ
ขอรับ เรื่องอย่างนี้ให้ท่านเจ้าเมืองพิจารณาดูเองดีกว่าขอรับ
ลายเส้น เจ้าโหม
ขอรับ
ถอดเสื้อมันออกสิ
จะดีหรือขอรับท่านเจ้าเมือง
เจ้าคิดอันใด
กระผมคิดว่า ในเมื่อศพมันตายไปแล้ว ก็อย่าไปแก้ผ้าให้มันอุจจารตาเลยนะขอรับ
อันใดนะ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มาแล้วด้วยพันสอน
ขอรับ กระผมกลับมาก่อนท่านเจ้าเมืองจะออกจากจวนเพียง2-3อึดใจขอรับจึงตามมาทัน หมู่เข้มพลขำ ถอดเสื้อศพให้ท่านเจ้าเมืองดู ขอรับขอรับ ไอ้โหม จำเอาไว้นะเว้ย หากท่านเจ้าเมืองสั่งอันใดให้เจ้ารีบทำ หากเจ้ามีข้อสงสัยอันใด ค่อยถามท่านเจ้าเมืองทีหลัง เพราะถ้าเจ้ารีบถาม การงานของท่านเจ้าเมืองจะเสียการเสียงานได้เข้าใจหรือไม่
เข้าใจขอรับ
ท่านเจ้าเมืองปราดเปรื่องนัก หาสมควรที่เจ้าหรือแม้กระทั่งข้าก็ตามคิดสงสัยในคำสั่งของท่านเจ้าเมือง
พันสอน เจ้าก็อย่ามายกข้าหนักเลยเดี๋ยวเจ้าโหมจะไม่พอใจเสียเปล่า
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ไอ้โหมจะทำตามที่ท่านเจ้าเมืองสอนเมื่อสักครู่นี้ว่า อย่าคิดอิจฉาริษยากัน พอเกิดความแตกแยกจะเกิดความแตกสามัคคีขอรับ
ดีมากเจ้าโหมเอ็งเรียนรู้จากข้าได้เร็วแท้
ท่านเจ้าเมืองขอรับ เรียบร้อยแล้วขอรับ
นี่มันอันใดขอรับ ภาษาเขียนหรือไม่
ถ้าเป็นภาษาเขียน มันก็น่าจะเป็นภาษาพม่า
ถ้าอย่างนั้นต้องหาคนที่รู้ภาษาพม่ามาอ่านท่านเจ้าเมืองฟัง
ถูกต้อง ว่าแต่แถวนี้มีชาวพม่าหรือไม่กำนัน
ไม่มีขอรับ
กับผมรู้ขอรับ อยู่ใกล้ๆจวนเป็นสามีภรรยากันกับผมพอรู้จักขอรับ
อ๋อที่มันมีสามีชื่ออันใดนะไอ้เวงเวงเวงใช่ไหมครับท่านพันสอน
ใช่ มันชื่อมะทิงเวง เมียมันชื่ออัญชัน
ใช่ขอรับพันสอน เมียมันสวยแท้ๆขอรับท่านพันสอน
สวยหรือ
ขอรับ
นี่ พวกเจ้าอย่ามองข้าเช่นนั้นนะ พวกเจ้าเขารู้ว่าข้าเป็นคนเจ้าชู้ดังนั้นเมื่อเอ่ยถึงคนสวยมันก็ต้องสะดุดหูสะดุดตาข้าเป็นธรรมดา ในโลกใบนี้นะ นอกจากโหงพลายแล้วก็หามีผู้ใดสะดุดหูสะดุดตาพี่ไม่
และในโลกใบนี้นะจ๊ะ ก็หามีใครปากหวานช่างเจรจาเอาตัวรอดได้เก่งเท่ากับขุนแผนไม่
ศพนี้นะยังไม่กระจ่างนำกลับไปที่จวนก่อน
ขอรับ หมู่เข้มพลขำ นำศพกลับจวน ขอรับ
กำนัน
ขอรับ
ท่านกลับไปก่อนเถอะข้าจะกลับแล้ว
ขอรับท่านเจ้าเมือง แล้วกระผมจะตามไปหาความกระจ่างที่จวนในคราวหลังขอรับ
ก็แล้วแต่ท่านเถอะหากมีเพลาท่านก็ไปถ้าหากไม่เดี๋ยวข้าจะให้คนไปส่งข่าวนะในฐานะที่ท่านเป็นคนนำเรื่องนี้มาบอกข้า
ขอรับ
คืนนี้คนเฝ้าศพนายคนนี้เอาไว้ พันสอน พรุ่งนี้เจ้าไปเชิญนายที่ชื่อว่า ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าทิ้งเหว่งขอรับเป็นข้าบดีเมืองกาญขอรับ
พรุ่งนี้เราคงจะได้รู้กันว่ามีอันใดติดมากับศพเจ้าคนนี้
ถึงแล้ว เรือนนายมัทินเวง
เฮ้ยไอ้ผมเหรอ มานี่ เอ็งจะทำอะไรของเอ็งวะ
นี่ท่านโอมูมาถึงแล้วก็ต้องรีบขึ้นเรือนไงขอรับ
แล้วเอ็งแจ้งเจ้าของเรือเขาหรือยังวะ
หาต้องแจ้งไหม พวกเราเป็นทหารเป็นข้าราชการนะขอรับ จะมาเรือนชาวบ้านมาถึงแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นไป มิเช่นนั้นอาจช้าไปอาจจะเสียการเสียงานของท่านเจ้าเมืองได้นะขอรับ ใช่ไหมขอรับท่านเป็นสอน
บางเรื่องก็เป็นเช่นนั้น เช่นไม่รีบทำตามคำสั่งของท่านเจ้าเมือง แต่ในกรณีนี้ เอ็งขึ้นเรือนชาวบ้านโดยมิแจ้งหาอยู่ในข่ายไม่ จำไว้โหม ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือข้าราชการระดับไหน หากมาเรือนชาวบ้านก็ต้องแจ้งให้เจ้าของเรือนรู้มิเช่นนั้น
จักได้ชื่อว่าบุกรุกเรือนเขา เข้าใจหรือไม่หง
เข้าใจขอรับ
<laughs> ไอ้โหม สมัยเองอยู่หนองเสือ เองเคยเป็นลูกกำนันเองอยากขึ้นเรือนไหนเองก็ได้ขึ้นโดยไม่มีเจ้าของเรือนคนไหนมากล่าวว่าเอง เองคิดที่นี้ใช่ไหมไอ้โหม เองเอาละนิสัยเช่นนั้นมาใช้ที่นี่ ข้ากล่าวถูกต้องไหมโหม
ขอรับ แหม ข้าผิดนิดเดียว ลุงด่าเสียยับเยินเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ จบเรื่องนี้ได้แล้ว
แป๊บหนึ่งขอรับ มีใครอยู่บ้างจ้า พ่อคุณแม่คุณจ๋ามีใครอยู่บ้าง ท่านมันสอน
โอ้โห สวยจริงๆอย่างที่พี่ขำพูดเลยขอรับ
พวกเจ้าเป็นผู้ใด มาอยู่หน้าเรือนข้าทำไมหรือ
มีอะไรกันหรือแม่อาชาฮะเสียอะโวยวาย อ้าวถ้ารอประหลาด <laughs> ถ้ารอประหลาดเชิญครับเชิญครับ มีอะไรหรือถ้ารอประหลาด
นายมัททิงเหว่งท่านเจ้าเมืองขอเชิญให้ไปพบที่จวนด้วย
ไปขอรับไปเดี๋ยวนี้แหละขอรับ
จะไปไหนท่านพี่
ไป จู่เจ้าเมือง
ไปทำไมหรือ
ก็ ถ้าให้หามาตามข้าก็ต้องรีบไปดิ
ไหนพวกเจ้าบอกสิว่าท่านเจ้าเมืองมีอันใดกับสามีข้า
นี่แม่นาง อย่ามัวซักถามให้เสียเวลาท่านเจ้าเมืองเลยนะรีบไปเถอะ
อันใดนะ จู่ๆให้ทหารมาเรียกไป โดยไม่รู้สาเหตุเลยหรือ
นี่อย่ามัวเสียเวลาเลยแม่อาจารย์ ท่านให้ทหารมาตามให้ไปก็ต้องรีบไปสิ ไป ทางทหาร
แต่
ถ้าอยากรู้ ก็ไปด้วยกันเลยเป็นไง
แน่นอน ข้าหายอมให้สามีข้าไปจวนคนเดียวไม่ หากเกิดเรื่องไม่ดีกับสามีข้าใครจะปกป้องเขาเล่า
จะมีอะไรกัน
ไป นำทางข้าไป
ใครจะทำอะไรข้าได้ จูจี้จูจี้วุ่นวายไป ไป
ขุนแผน